สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่อง เถลิงถวัลยราชสมบัติของพระมหากษัตริย์กันนะคะ ค่ะสำหรับคำว่าเถลิงถวัลยราชสมบัตินะคะ นักเรียนมันก็แปลว่าขึ้นครองราชสมบัตินั่นเองนะคะ หมายความว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อสิ้นราชการก่อน เข้าใจประโยคนี้ไหมคะ เมื่อสิ้นราชการก่อนก็คือจะขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยอ่าลำดับต่อไปก็จะขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยประมาณนี้นะคะ อย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และ ครบรอบ หกสิบ ปี แห่งการเถลิงถวัลยราชสมบัติในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นคำที่เราเข้าใจได้ว่าเป็นเออขึ้นครองราชสมบัตินั่นแหละนะคะ แต่นี่คือเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้ในพระราชวังนะคะ ค่ะ การเสด็จขึ้นครองราชย์ นะของพระมหากษัตริย์ไทยในประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ประเภทด้วยกันนะ มาดูประเภทแรกก็คือสืบเนื่องจากพ่อสู่ลูกอ่าพ่อสิ้นราชการพ่อเสียชีวิตอ่าลูกขึ้นครองราชย์นะคะ อ่าประเด็นที่สองก็คือสืบเนื่องจากพี่สู่น้องอ่าเมื่อพี่หมด วาระหมดอำนาจเมื่อพี่นั่นแล้วก็ให้น้องขึ้นต่อนะคะประเด็นต่อมาก็คือสืบเนื่องจากลำดับพญาติหรือลำดับญาตินั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือปราบดาภิเษกก็คือเป็น พิเศษหน่อยก็คือประมาณว่าในอดีตก็คือไปรบชนะมาอ่าแล้วก็ได้แต่งตั้งให้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะคะอะไรประมาณนี้ก็จะมีอยู่หลักๆสี่ประเด็นด้วยกันนะคะในการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ไทยในประวัติศาสตร์นี้นะคะเรามาดูสิทธิธรรมในการเป็นผู้ปกครองบ้างนะคะ สิทธิธรรมในการเป็นผู้ปกครองจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือสิทธิโดยกำเนิด ประเภทที่สองคือสิทธิธรรมโดยสถานการณ์นะคะสิทธิธรรมโดยกำเนิดคือยังไง นะคะเป็นสิทธิในการพยายามสืบทอดการเป็นกษัตริย์เชื้อเชื้อสายเดียวกันกับต้นราชวงศ์ก็คือสืบต่อกันมาลูกหลานญาติพี่น้องกันสืบสืบต่อต่อกันมานะคะพิจารณาจากลำดับสกุลยศของเชื้อพระวงศ์นะคะประกอบด้วยพระปรีชาสามารถ อ่ามีเชื้อไหมมีเชื้อพระวงศ์ไหมเป็นลูกเต้าหลานใครเป็นลูกหลานใครไหม มีความสามารถมากน้อยแค่ไหน ก็จะนำมาพิจารณานะคะอ่ะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สิทธิธรรมในการครองราชย์ของสมเด็จพระเอกาทศรส เพราะพระเอกาทศรสเป็นใครคะ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช อ่า แล้วก็เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะ ตัวอย่างที่สองก็คืออะไรคะ สิทธิธรรมในการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เพราะอะไรคะ เพราะท่านทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ สองตัวอย่างนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าจะขึ้นเป็นผู้ปกครอง ก็ต่อเมื่อได้เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องอ่าเป็นเชื้อสายเดียวกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสิทธิธรรมโดยกำเนิดก่อนที่จะได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองนะ ต่อมานะคะนักเรียนเป็นสิทธิธรรมโดยสถานการณ์นะคะ สิทธิธรรมโดยสถานการณ์เนี่ยก็คือเป็นการใช้สิทธิที่เกิดขึ้นเมื่อบ้านเมืองไม่สงบสุข อ่า เมื่อบ้านเมืองไม่สงบสุขปุ๊บเกิดความขัดแย้งภายใน อ่า เกิดความแตกความสามัคคีของขุนนาง เกิดการโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะ ผู้ที่สามารถเข้ามาระงับและแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ จะได้รับการยกย่องและยอมรับเป็นกษัตริย์ อ่า อันนี้คือสิทธิธรรมที่จะเป็นผู้ปกครองโดยสถานการณ์ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น พระเพทราชา พระเพทราชาเนี่ยเป็นข้าราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชใช่ไหมคะ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชป่วยหนัก เออ พระเพทราชาเนี่ยจึง จึงเขาเรียกว่าอะไร จึงจับเจ้าพระยาวิเชยนนะ ก็คือเป็นขุนนางต่างชาติเนี่ยมาประหารชีวิตนะ เมื่อสิ้นสมเด็จพระนารายณ์ปุ๊บ พระองค์ก็เลยถูกปราบดาภิเษกแล้วก็สถาปนาราชวงศ์บ้านภูหลวงขึ้น แล้วก็ปกครองกรุงศรีอยุธยานะคะ นี่คือตัวอย่างเหตุการณ์ที่ได้ขึ้นครองราชย์โดยมีสถานการณ์เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เมื่อเราได้รู้แล้วว่าสิทธิธรรมในการเป็นผู้ปกครองนะคะ มีอะไรบ้างเรารู้ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูมาตรการในการสืบสันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์ไทย อ่า มีในสมัยสุโขทัยนะคะ ในสมัยอยุธยา ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เรามาดูในสมัยสุโขทัยบ้าง ว่ามีมาตรการอะไรในการสืบสันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์นะ ในสมัยสุโขทัย การสืบทอด อ่า สันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์เนี่ย ก็จะมีทั้งตามระบบอาวุโสของตระกูล อ่า ไม่งงนะคะ อาวุโสของตัว คนที่มีอายุเยอะของตระกูล อ่า แล้วมีอะไรคะ มีแบบสืบทอดจากพระบิดาสู่พระราชโอรส อ่า จากพ่อ เฮ้ย พ่อหมดสิ้นแล้วก็เอาลูกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถ้ากษัตริย์ไม่มีลูก ก็จะให้ ใครคะให้น้องเอออะไรอย่างนี้ขึ้นครองราชย์แทนนะคะ เรามาดูในสมัยอยุธยานะคะกับมาตรการในการ สืบสันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์ว่ามีอะไรบ้างนะคะในสมัยอยุธยานะคะก็ยังมีการสืบทอดจากพระบิดาสู่พระราชโอรสแล้วก็สืบทอดจากพระเชษฐาสู่พระอนุชาก็ยังมีอยู่นะคะ ประเด็นต่อมาคือ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้กำหนดลำดับผู้ที่จะสืบสันติวงศ์ไว้อยู่สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ตำแหน่งสมเด็จหน่อพระพุทธเจ้าหรือหน่อพุทธางกูรนะคะ สอง พระอุปราช สาม พระเยาวราชนะอันนี้คือในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะมาดูในสมัยรัตนโกสินทร์บ้างว่ามาตรการในการสืบสันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าก็ยังนำจารีตตามการปกครองแบบอยุธยามาปฏิบัติอยู่นะคะ รัชกาลที่ห้าก็เริ่มวางระเบียบการสืบทอดสันติวงศ์โดยกำหนดตำแหน่ง ให้เริ่มมีตำแหน่งมียศมีตำแหน่งขึ้นมานะคะ ในสมัยรัชกาลที่หกก็เริ่ม โปรดเกล้าให้มีตรากฎมนเทียนบานว่าด้วยเรื่องสืบสันติวงศ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อ่าก็เหมือนกับเป็นกฎหมาย อ่าเป็นกฎหมายที่ อ่าทำขึ้นทำขึ้นนะคะในเรื่องของการสืบสันติวงศ์นะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะก็กำหนดเพิ่มเติมนะให้การสืบสันติวงศ์เนี่ยผ่านการเห็นชอบของรัฐสภาด้วยนะคะต่อมาก็มอบหมายให้คณะองคมนตรีมีส่วนร่วมในการพิจารณาด้วยนะคะนี่ก็คือมาตรการในการสืบสันติวงศ์ของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยสุโขทัย อยุธยา แล้วก็ รัตนโกสินทร์นะคะ